สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่2นะคะ มาสักลายมือกับปา สักไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ดีมากค่ะ ปังมาก เฮงเฮงเลยค่ะ
เฮงยังไงเอ่ย
โชคลาภค่ะ โชคลาภได้มาแสนกว่า
ได้มาแสนกว่าได้จากอะไรบ้างเลข
ค่ะ ก็ได้จากเบอร์ที่เนี่ยค่ะ 40 แล้วก็ 46
บัตรคิว
ค่ะ บัตรคิว
ได้2ใบเลยเหรอ
ไม่ทีแรกได้ 46 แล้วพอดีน้องปลาออกไปก็เห็นเอ้าทำไมเป็นเบอร์
อ่าฮะ
40 ก็เลยจับเบอร์ 40 มา ก็เลยเปลี่ยนกัน
อ่าฮะ เอาเล
ก็เลยเป็น2งวด ก็เลยแทง3 4 ใช่ใช่
ข2 งวด2 เอายิ้มเลยนะคะ อ่ะนะ อยากโชคดีปากแดงๆไว้ก่อนนะคะเราจะได้โชคดีวันนี้เลยพาคุณน้าผู้ชายมาด้วย
<laughs> ค่ะใช่ ใช่ พาแฟนมาด้วยค่ะ
แล้วปกติถูกหวยบ่อยไหม
ก็เล่นอยู่ก็ถูกค่ะ ถูก
แต่อันนี้ได้ก่อนใหญ่
ใช่อันนี้ได้ก้อนใหญ่
ใครแนะนำมาคะ
ก็ดูจากเพจค่ะ ดูจากเพจ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
บางขุนเทียนวัดหนังค่ะ
โอเค ชอบ
ชอบ
มีความสุข
<laughs> มีความสุข เดี๋ยวถ้าเฮงกลับไปรอบนี้จะมาอีก
นะคะ แดงมือแดงๆนะคะแสดงพลังก็ขอให้คุณน้าทั้งสองท่านโชคดีนะคะขอให้มีสิ่งดีๆนะคะ
โอ้โหค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะได้เจอกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เงินแสนเงินล้านอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ